ขยับมาที่ ADVANC ครับคุณพิสุทธิ์ ขอย้อนไปดูงบไตรมาส
ครับ
3 ของ ADVANC ช่วยรีวิวหน่อย งบออกมาดีเกินคาดจริงๆไหมสำหรับงบไตรมาส 3 ของ ADVANC ครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ครับก็งบประกาศมาเมื่อคืนนะครับเมื่อเช้านี้ก็มีการประชุมนักวิเคราะห์นะครับ ตัวงบเนี่ยตอนแรกเราเห็นกำไรสุทธิโอ้โหตกใจเลย
ครับ
8,150 ล้านนะครับ
ระเบิดระเบ้อเลยนะ
ทำไมถึงตกใจนะครับที่ระดับ 8,000 ล้านอัพเนี่ยมันเป็นกำไรของ ADVANC เทียบเท่ากับช่วงก่อนโควิด นะครับ ถ้าทำได้แบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่า แสดงว่าการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมเนี่ยมันกลับมาเต็มที่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าพอเราไปแกะงบดูดีๆเนี่ยมันมี กำไรพิเศษอยู่พอสมควรนะครับยกตัวอย่างเช่นนะกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ100
ครับ
กว่าล้านนะครับกำไรจากการขายธุรกิจ Rabbit Line Pay นะครับอีก434ล้านนะครับแล้วก็อื่นๆเล็กๆน้อยๆอีกนะครับถ้าเอารายการพวกนี้ซึ่ง ไตรมาสหน้าเนี่ย มัน เราก็ไม่รู้ไอ้การกำไรจากการขาย Rabbit Line Pay มันไม่เกิดอีกแล้วล่ะเพราะมันขายได้ครั้งเดียวนะมันขายหมดเลยนะครับไอ้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเราไม่ได้พยากรณ์ตัวค่าเงิน นะครับเราก็ไม่รู้ว่าสถานะของบริษัทเนี่ยมันมี ตัว exposure กับตัวดอลลาร์เป็นยังไงนะครับดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นรายการพิเศษ นะครับเราหักรายการพิเศษออกเนี่ยกำไรปกติเนี่ยอยู่ 7,600 กลมๆนะครับถามว่า 7,600 ดีไหมดีนะครับแต่ก็ตื่นเต้นน้อยกว่า 8,200 เนอะนะครับ
อืม
ก็ถือว่าผมว่าก็ยังอยู่ในโซนที่ยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิด นะครับแต่ก็มีทิศทางการฟื้นตัวที่แข็งแรงแล้วน่าจะฟื้นตัวต่อในไตรมาสถัดๆไปครับ
ครับงบไตรมาส 3 ใช้คำว่าดีเกินคาดได้และ เชื่อว่าน่าจะดีต่อเนื่องไปยังไตรมาส 4 อะไรทำให้คุณพิสุทธิ์มองว่างบไตรมาส 4 ของ ADVANC น่าจะดีต่อเนื่องครับคุณพิสุทธิ์
ครับไตรมาส 3เนี่ยสิ่งที่ดีกว่าที่เราคาดแล้วก็ดีกว่าปีก่อนๆเนี่ย มาจากหลักๆ2รายการนะครับ3รายการโทษทีจริงๆมันมีมากกว่านั้นแต่เอาเฉพาะ top 3 แล้วกันนะครับอันที่1เลยเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายในการตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบ ของการใช้งบทางการตลาดการจัดการบริหารจัดการเรื่องของช่องทางจำหน่ายนะครับพวกนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับลดลงค่อนข้างเยอะนะครับอันที่2เนี่ยพอการแข่งขัน มันเบาลงนะครับประกอบกับเรื่องของการเปิดตัวของ iPhone 15 ซึ่งล่าช้ากว่าปีที่แล้วมันทำให้ตัวยอดในการจะ ทำเรื่องของ Handset Subsidy หรือการอุดหนุนค่าเครื่องเนี่ยมันก็
อืม
ลดทอนลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของค่าเสื่อมราคานะครับ
อืม
มันมีพวกอุปกรณ์นะครับโครงข่ายของ 3G เนี่ยที่ลงมาตั้งแต่ปี 2012 13 14 เนี่ยมันก็อายุการใช้งานประมาณ7ปี8ปี10ปีเนี่ยมันเริ่มทยอยหมดนะครับเพราะฉะนั้นค่าเสื่อมราคามันก็ ทยอยลดลงนะครับหลักๆเนี่ยมาจาก3รายการนี้ซึ่งผมว่า3รายการนี้ก็ดีแต่ไม่ได้น่าตื่นเต้นสิ่งที่ตลาดอยากจะเห็นเนี่ยก็คือรายได้ต้องโตเยอะๆนะผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยชอบ
อืม
กำไรที่มาจากรายได้โตมากกว่ากำไรโตที่มาจากค่าใช้จ่ายลด
อืม
จริงๆมันดีทั้ง2อย่างนะแต่คนก็
ครับ
ส่วนตัวผมจิตวิทยาเนี่ยแล้วก็ทางหลักทางวิชาการเนี่ยรายได้โตเนี่ยมันดีกว่า เพราะว่าค่าใช้จ่ายลดเนี่ยมันลดได้ถึงจุดหนึ่งแหละมันมีต้นทุนคงที่ที่ จะลดต่อไปจากนี้เนี่ยทำแล้วค่อนข้างยากแต่การเติบโตของรายได้เนี่ยมันกำลังจะบอกว่าตลาดกำลังขยายตัวหรือเปล่าในบาง อุตสาหกรรมบางธุรกิจที่เขาทำอยู่อย่างเช่นเน็ตบ้านอย่างเช่นธุรกิจองค์กรหรือว่าเขาไปกินส่วนแบ่งตลาดของคู่แข่งหรือเปล่า นะดังนั้นเนี่ยในแง่ของตัว
อืม
นักลงทุนเนี่ยจะชอบการกำไรที่โตมาจากรายได้ที่โต นะครับแล้วถ้ายิ่งรายได้โตโดยที่ไม่ต้องใส่เงินลงทุนเข้าไปเยอะ ยิ่งชอบใหญ่เลย นะบางทีรายได้โตก็จริงแต่มาจากการลงทุนขนาดใหญ่การต้องกู้เงินมาลงทุนการต้องเพิ่มทุนมาลงทุนอันเนี้ยก็จะชอบเหมือนกันแต่อาจจะชอบไม่มากแต่ถ้า ADVANC เนี่ยอยู่ใน ระยะที่ ลงทุนไปเยอะแล้วในอดีต อยู่ในช่วงเข้าสู่ช่วงเริ่มต้นของการเก็บเกี่ยว สิ่งที่ลงทุนในอดีตดังนั้นเนี่ยมันจะดีมากนะครับ
อืม ครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผล
ส่วน
เชิญต่อคุณพิสุทธิ์
มองไปข้างหน้านะครับ ก็ในที่ประชุมนักวิเคราะห์นะครับก็มีนักเพื่อนๆนักวิเคราะห์ก็ช่วยกันถามนะครับก็เป็นประชุมที่ดีค่อนข้างดีเลยนะครับมีทั้งนักวิเคราะห์ คนไทยแล้วก็นักวิเคราะห์ต่างชาติเราก็ได้มุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ สิ่งที่ผู้บริหารบอกและผมมองว่าเป็นสัญญาณดีทั้งในไตรมาส 4 แล้วก็ปีหน้านะครับก็คือเดือนตุลาเนี่ย ตัวรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายเนี่ย ยังอยู่ในขาขึ้นต่อทั้ง ตุลาขึ้นจากกันยาแล้วตุลาปีนี้ขึ้นจากตุลาปีที่แล้ว นะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีครับสิ่งที่2ก็คือถ้าใครไปนั่งแกะงบ ADVANC เนี่ยจะเห็นว่าลูกค้ามือถือเขาเนี่ยลดลง2ไตรมาสติดต่อกัน
อ้าว
ไตรมาส2ลดลง 800,000 ไตรมาส3ลดลง 900,000 นะครับ
แล้วดียังไงครับ
ก็ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ นักวิเคราะห์ถามกันเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณขึ้นราคาแล้วลูกค้าไหลออกเหรอนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็มีการเคลียร์หลังบ้านนะครับกลยุทธ์ของ ADVANC เนี่ยคือไม่ใช้ราคานำ ใช้คุณภาพของบริการนำแล้วก็เน้นไปที่ลูกค้าที่มีคุณภาพลูกค้าที่ถือซิมไว้ไม่จ่ายตังค์หรือเป็นใช้บริการที่มันถูกมากๆอย่างเช่นพวก Unlimited Fixed Speed เนี่ย หรือซื้อพวกแบบ ซิม ที่มีโปรเยอะๆนะครับใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าพวกนี้จะถูกถอยออก ทยอยถอยออกนะครับซึ่งเป็นการที่เพิ่ม
อืม
คุณภาพนะครับของบริการนะถามว่าผมก็ถามต่อไปว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ย ก็ลำบากเนอะเศรษฐกิจไม่ดีโดยเฉพาะ
อืม
คนที่อยู่ฐานกลางฐานล่างไอ้ที่เป็นพวกเคขาบนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกรถหรูคอนโดหรูบ้านหรูก็ยังขายได้นะครับแต่คนที่อยู่เป็นเคขากลางขาล่างเนี่ย ยังมีความยากลำบากอยู่แล้วคุณไปขึ้นราคาทำไม ผู้บริหารตอบชัดว่าเขาไม่ขึ้นราคาโปรพวกนั้นโปร150
อืม
บาท ยังมี นะครับโปรสำหรับคนใน segment กลาง segment ล่างเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับแต่เขาก็คิดว่ามันมีลูกค้า segment ไม่รู้กลางหรือล่างล่ะแต่ใช้ โครงข่ายเยอะๆแบบพวก Unlimited Fixed Speed เนี่ยคือเปิดเน็ตแช่ พวกนี้เขาถือว่า
อาๆ
เขาจะต้องมีการจัดระเบียบ นะครับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับที่เอาเปรียบนะครับคน
อือ
ลูกค้าอื่นๆทั่วไปนะครับก็
อืม
แต่สิ่ง key message ที่สำคัญก็คือว่า ไตรมาส 4เนี่ยเราจะไม่เห็นยอดลูกค้าติดลบอีกแล้ว
อืม
ดังนั้นสิ่งที่นักวิเคราะห์อย่างพวกผมจะได้คืออะไร P จะเพิ่ม แล้ว Q ก็จะเพิ่มด้วย
อืม
นะ
อืม
ไตรมาส 2ไตรมาส 3เนี่ย P เพิ่มแต่
ครับ
Q ลด รายได้มันก็เลยโตไม่เยอะ
โอเค
แต่พอไตรมาส 4เนี่ย ทั้ง P เพิ่มและ Q เพิ่มนั้นเนี่ยเราน่าจะเห็นรายได้เนี่ย กระโดดขึ้น นะครับถ้าเราดู guidance หรือเป้าหมายที่บริษัทตั้งไว้เนี่ยเขาตั้งไว้ว่า ปีนี้ทั้งปีเนี่ยรายได้จะโตประมาณ 3-5% นะครับ
ครับ
9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรายได้เขาโตประมาณสัก 2% นิดๆนะครับ
อืมๆ
หมายความว่าอะไรถ้าเขาจะถึงเป้าหมายหมายว่าทั้งปีเขาจะโต 3-5% เนี่ย เรากำลังต้องเห็นตัวเลข
ครับ
รายได้ ในไตรมาส 4เนี่ย ที่โตสูงถึง 5 ถึง 13%
เป้าทำให้เขาต้องเร่งสร้างผลงานให้ดีในไตรมาส 4 ใช่ไหมคุณพิสุทธิ์ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของรายได้เนี่ยไตรมาส
นะ
4เนี่ย จากที่เขาอัปเดตมาเดือนตุลาที่มันดีนะที่เขาเห็นตัวฐานลูกค้าที่หยุดไหลออก นะครับ ก็น่าจะส่งสัญญาณที่ดีให้กับในแง่ของรายได้นะครับค่าใช้จ่ายนะครับแน่นอนไตรมาส 4 ก็จะเป็นไตรมาสที่ เป็นฤดูกาลของค่าใช้จ่ายด้วยเช่นกันนะครับ การค่าใช้จ่ายในการทำแบรนด์นะครับค่าใช้จ่ายพวกนี้มันก็จะปรับตัว ขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายในการที่ จะ ลงโครงข่ายไว้รอปีหน้านะครับ
อืม
มันก็จะอาจจะต้องเร่งตัวขึ้นแล้วที่สำคัญกว่านั้นมีค่าใช้จ่ายอีก2อย่างนะครับที่ไตรมาส
ครับ
3ไม่มี แล้วก็จะอาจจะ อันนึงมีแน่ๆในไตรมาส 4อีกอันนึงรอกสทช.อันที่ 1ที่มีแน่ๆก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการที่เขาไปซื้อคลื่น700มาจาก
อืม
NT นะครับ
ครับ
อันเนี้ยที่เราคำนวณเองนะก็ประมาณสัก200ถึง250ล้านบาทต่อไตรมาสนะครับอันนี้จะโผล่เข้ามาในไตรมาส
อืม
4ซึ่งไตรมาส 3ไม่มีนะครับ
ครับ
อันที่2ก็คือผลขาดทุนที่เกิดจากการดำเนินงานของ 3BB นะครับแต่อันเนี้ยยังไม่รู้ว่าจะมา
อืม ครับ
เท่าไหร่แล้วมาเมื่อไหร่เพราะยังรอทางกสทช.อนุมัติอยู่เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันที่หลังครับผม
ครับ ครับนะนี่ก็เลยเป็นเหตุให้หลักทรัพย์กสิกรไทยมองว่างบไตรมาส 3 ของ ADVANC เนี่ยดีเกินคาดและมีแนวโน้มจะดีต่อเนื่องไปยังไตรมาส 4 ด้วยนะครับ
ครับ
กลับไปถามเรื่องเอฟเฟกต์เนื่องจากวันนี้ True โดนไป2เรื่อง แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยคนมองว่าเอ๊ะจะกระทบกับดีลการที่ ADVANC เตรียมจะเข้าซื้อ 3BB กับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ใน JASIF หรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยจะโดนผลกระทบโดนเอฟเฟกต์อะไรกับเขาด้วยไหมเพราะว่าไม่รู้ปีนี้จะจบหรือเปล่าคุณพิสุทธิ์เราก็คุยกันหลายรอบนะคาดว่าน่าจะไตรมาส 1ไตรมาส 2ไตรมาส 3นี่จะจบไตรมาส 3อยู่แล้วนะ ยังไม่จบเลยอ่ะ จะกระทบดีลในการควบรวมของ ADVANC กับ 3BB และ JASIF ด้วยไหมกับเรื่องที่ True เจอในวัน2วันเนี่ยครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ครับก็ถามว่ามัน ในส่วนตัวนะผมว่าไม่เกี่ยว นะครับ
ไม่เกี่ยว
แต่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
เพราะ
เพราะว่า กรณีที่ ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยตัดสินเนี่ย ก็คือเรื่องที่ว่า ทางสภาคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ไปฟ้องศาลปกครองชั้นต้นว่ากสทช.เนี่ย ใช้อำนาจโดยไม่ชอบ นะครับเพราะว่าแทนที่จะ ใช้อำนาจตัวเองในการจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ การควบรวมระหว่าง DTAC กับ True ดันไป ใช้ตัดสินใจว่าจะแค่รับทราบแล้วปล่อยให้ดีลผ่านไปนะครับก็คือไม่ได้ใช้อำนาจตามที่ควรจะเป็นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาฟ้อง สิ่งกรณีของ Advance กับ 3BB เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ Advance กับ 3BB เนี่ยเขาขอให้กสทช.พิจารณาอนุมัติ นะครับหรือไม่อนุมัติเลย นะครับไม่ได้ขอให้รับทราบ นะครับดังนั้นเคสนี้เนี่ยถ้ามองในเชิงของ like for like หรือ Apple to Apple เนี่ยมันไม่ได้มันดูคล้ายๆกันแต่มันไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ถามว่าถ้ากสทช.จะยกอันนี้เป็นข้ออ้าง ในการที่จะชะลอการพิจารณาได้ไหมนะครับ
อืม
ก็มันก็เป็นสิทธิเอกสิทธิ์ของแต่ละท่านนะแต่ถามผมคิดว่าน่าจะยาก
ครับ
น่าจะไม่สำหรับผมนะ
อืม
น่าจะไม่ได้มีเหตุผลทางกฎหมายที่รองรับเพียงพอนะครับเหตุผลก็คือ ตัวศาลคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ท่านสั่งให้ศาลปกครองชั้นต้นศาลปกครองกลางเนี่ย รับเรื่องนี้เข้ามาพิจารณา
วินิจฉัย
นะครับเข้ามาวินิจฉัยดังนั้นเนี่ย ศาลปกครองชั้นต้น คำตัดสินเนี่ยก็จะมี2ทางนะ คือ1กสทช.ทำถูกแล้ว หรือ2กสทช.ทำผิด นะครับ
อืม
ดังนั้นถ้ากสทช.จะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเนี่ยกสทช.กำลังจะบอกว่ากสทช.คิดว่า ศาลมีสิทธิ์จะสั่งว่า ทางกสทช.ทำผิด ซึ่งก็เป็น เนื้อของตัวเรื่องมันเป็นคนละเรื่องกันด้วย นะครับดังนั้นส่วนตัวเนี่ยแต่ผมไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการทางกฎหมายนะแต่ก็
ครับ อืม
ใช้ประสบการณ์ในการอ่านเคสของสื่อกลุ่มสื่อสารมาเยอะเนี่ยก็เห็นว่า ข้ออ้างของกสทช.จากเรื่องนี้เนี่ยน่าจะไม่มีน้ำหนักเพียงพอ นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้อันนี้คือในกรณีที่ว่ากสทช.จะใช้อันนี้ไปเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ตัดสินใจนะนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับ
ในวันที่10พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนี่ยที่กสทช.ท่านมาแถลงข่าวประกาศเองว่า จะมีการพิจารณา เรื่องของการควบรวมระหว่าง ADVANC กับ 3BB เนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าจะเลื่อนออกไปเนี่ยไม่น่าจะมาจากเหตุผลนี้น่าจะมาจากเหตุผลอื่นมากกว่านะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า
ครับ ครับ
ก็น่าจะใกล้เข้าเต็มทีแล้วผมว่าโอกาสรอบนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับ
ครับ ครับคิดว่าดีลของ ADVANC 3BB กับ JASIF เนี่ยน่าจะจบทันปีนี้ไหมครับคุณพิสุทธิ์
ในประมาณการของเราเนี่ยซึ่งเราก็ ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะ 3-4 เดือนแล้วนะครับเท่าที่คุยกันกับคุณยุทธนารอบที่แล้วถ้าจำได้เนี่ย
ครับ
สิ่งที่ทำให้การพิจารณาของกสช.มันเลื่อนออกไปเนี่ยก็คือกสช.เนี่ยเขาไปมองว่าตอนที่ DTAC กับ True รวมกันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง เขาต้องทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนกันเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาว่าเลือกปฏิบัติดังนั้นเนี่ยเขาก็ไปมีการจ้างที่ปรึกษาจากต่างประเทศนะครับในช่วงของกลางเดือนสิงหา
อืม
นะช่วงที่ปรึกษาพวกนี้เขาจะใช้เวลาประมาณ3เดือนนะสิงหากลายเป็นกลางกันยากลางตุลากลางพฤศจิกา
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็นี่ก็เข้าสู่ พรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่เดือนพฤศจิกาแล้วเนะวันที่ 10ก็เข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกาพอดีดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่
ครับ
ที่ปรึกษานะครับทางจากต่างประเทศเนี่ยส่งถึงกำหนดที่จะส่งรายงาน
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเขาส่งรายงานไม่ได้ล่าช้าออกไปนะครับหลักฐานข้อมูลจากทางที่ปรึกษาเพียงพอกสช.ไม่ได้เรียกข้อมูลเพิ่มนะครับการพิจารณาในวันที่10พฤศจิกาเนี่ยก็น่าจะได้เห็นผลนะครับแต่ถ้าจะไม่เห็นและเลื่อนออกไปเพราะมีเหตุผลว่าเฮ้ยข้อมูลจากที่ปรึกษาไม่ครบต้องการเรียกมาเพิ่มที่ปรึกษาขอเวลาอีก 1-2 สัปดาห์ผมว่านั่นไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะ
ครับ
ครับ
นะเดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นยังมั่นใจใช่ไหมครับว่าดีลเนี้ยน่าจะจบภายในปีนี้ครับคุณพิสุทธิ์
ใช่ครับในบทวิเคราะห์ของทางกสิกรไทยเนี่ยเราก็ใส่ไว้ในตารางชัดเจนว่าเราเชื่อว่ากสช.เนี่ยจะพิจารณาดีลนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ย เดือน
อืม
พฤศจิกาไม่เกินธันวานะครับแล้วก็จะพิจารณาเป็นการอนุมัตินะครับแบบมีเงื่อนไขนะครับสำหรับการเข้าควบรวมดังกล่าวครับ
ครับ อืม ฟันธงล่วงหน้าเลย น่าจะอนุมัติแบบมีเงื่อนไขสำหรับดีลนี้นะครับย้อนทีเดียวนะก่อนจะสรุปเรื่อง
ก็ ครับ
ADVANC แล้วครับ คุณพิสุทธิ์คิดว่าอะไรทำให้ดีลเนี้ย ADVANC 3BB กับ JASIF เนี่ยมันยืดเยื้อเหตุผลหลักคืออะไรและผมเห็นข่าวประชุมล่มบ่อยอ่ะ ล่มบ่อยจังเลยอ่ะตกลงสาเหตุหลักมันน่าจะเกิดจากอะไรกันแน่ครับเนี่ย
ก็อันนี้ มันเป็นเรื่องภายในขององค์กรนะเนอะผมว่าเราก็ถ้าใครติดตามข่าวสารก็พอจะเห็นเค้าลางนะครับของปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กรนะผมขอไม่ก้าวล่วงในที่นี้แล้วกันนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ อืม
อีก ในมุมนึงก็คือก็ต้องยอมรับว่า มันก็มี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับก็คือกรณีของ
อืม
DTAC กับ True นะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนกสทช.ก็เป็นหน่วยงานรัฐนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำเขาก็ต้องทำอะไรที่ ไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีปัญหาทางกฎหมาย นะครับย้อนหลังนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดแป๊บๆพิจารณาเลยอนุมัติเลยนะครับกลุ่ม
อืม ครับ
True ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมของ ADVANC เร็วจังของเขาใช้เวลาตั้งกี่เดือนครับ12
ครับ
เดือน15 เดือนทำไมของคนนี้เร็วจังดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยต้องเป็นไปในตามระเบียบขั้นตอนนะครับ เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในกรณีของ DTAC กับ True นะครับถ้าที่ผมจับดูในเชิงของระยะเวลาเนี่ยก็อยู่
ครับ
ใน ขอบข่ายเขาประมาณกันนะ
อยู่ในวิสัย
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้มีความรู้สึกว่าอันนี้ช้ากว่านะครับเพียงแต่ว่า
อา
บางที ตลาดก็อาจจะใจร้อนนะแล้วก็เคสนี้
ครับ
ผู้บริหารของ ADVANC ก็เคยออกมาพูดว่า มันดูง่ายกว่าเคสของ DTAC กับ True
อืม
แต่นั่นเรามองในเชิงของเศรษฐศาสตร์ ครับแต่ถ้ามองในเชิงของนิติศาสตร์
ครับ
ทุกคนต้องระวังตัวนะเพราะว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยทำอะไรพอมีอำนาจปุ๊บเนี่ยให้คุณให้โทษได้เนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ครับ แน่เอาละครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อไม่ซื้อ ADVANC เป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณพิสุทธิ์
ADVANC ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เราชอบมาโดยตลอดนะครับเราก็ยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายสิ้นปี24สิ้นปีหน้านะครับอยู่ที่
ครับ
240.57 นะครับราคานี้ยังไม่รวมมูลค่าเพิ่มที่เกิดจากการควบรวมเอา 3BB เข้าไปนะครับ
อืม
เราประเมินเราค่อนข้างมองโลกในด้านบวกนะครับเราประเมินว่าถ้า ดีลควบรวม 3BB จบเนี่ย เราเชื่อว่ามูลค่าราคาเป้าหมายของ ADVANC เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 9.65 บาทต่อหุ้น นะครับอันนี้จากการประเมินของเราเองนะ
ครับ
ราคาเนี้ยอีก 9.65 เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ ตัวเป้า ที่ผู้บริหารของ ADVANC เนี่ยจะให้กับเราหลังจากที่การควบรวมเสร็จสิ้นนะนึกออกไหมพอสมมติกสช.ประกาศควบรวมปุ๊บ
อืม
ADVANC ก็จะรอหนังสืออย่างเป็นทางการของกสทช.พอได้หนังสืออย่างเป็นทางการเนี่ยเงื่อนไขบังคับก่อน ที่ทำเซ็นกันไว้ในสัญญาจะซื้อขายเนี่ยมันจะสมบูรณ์ พอสมบูรณ์ปุ๊บ
ครับ
ADVANC ก็จะจ่ายเงิน นะไปให้ JAS ก็จะทำโอนความเป็นเจ้าของของ 3BB แล้วก็ส่วนของ JASIF เนี่ยกลับมาให้นะครับเมื่อนั้นเนี่ย
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าทาง ADVANC จะเรียกประชุมนักวิเคราะห์ เพื่อที่จะอธิบายให้กับนักสื่อสารให้กับนักวิเคราะห์ฟังว่า
ครับ อืม
ไอ้ดีลเนี้ยระยะสั้นมันเป็นยังไงระยะยาวมันมีเป็นยังไงกลยุทธ์ทางธุรกิจของเขาคืออะไรนะครับถึงตรงนั้นเนี่ยไอ้
ครับ ครับ
9.65 จะถูกนำมาปรับปรุงเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่ผู้บริหารกล่าวนะครับ
ครับโอ้โฮสมกับ การคร่ำหวอดอยู่ใน sector นี้มานานนะครับ คาดการณ์แล้วก็ วาดภาพให้เราเห็นเป็นฉากๆไปเลยนะว่าจากนี้ไปน่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็การให้ราคาเป้าหมายค่อนข้างรัดกุมมากนะครับ ค่อนข้างรัดกุมมากนะคุณพิสุทธิ์ครับอันนี้ชมนะอยากให้ตีความเจตนาผมไม่ถูกต้องด้วยอันนี้ชมนะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อ ADVANC นะครับ ราคาปิดวันนี้ของ ADVANC 220 บาทบวก1บาทหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีหน้า240 บาท57 สตางค์แต่มีดอกจันนะครับว่ายังไม่รวม ดีลควบรวม 3BB กับ JASIF นะยังไม่รวมดีลควบรวมกับ 3BB นะ แต่ถ้าดีลควบรวมสำเร็จเนี่ยราคาเป้าหมายก็จะบวกอีก9บาท65 สตางค์แล้วก็ยังมีดอกจันอีกนะ ว่าเนี่ยก็ยังไม่สะเด็ดน้ำนะขึ้นอยู่กับว่า Synergy Value หลังจากที่ ADVANC เนี่ยซื้อ 3BB มาแล้วเนี่ยผู้บริหารจะให้ Guidance เอาไว้ยังไงบ้าง โอ้โหอะไรจะละเอียดขนาดนี้คุณพิสุทธิ์ อะไรจะขนาดนี้ นะครับยังชอบนะยังชอบนะครับแล้วคุณพิสุทธิ์ชอบ
จะได้ ครับ
ADVANC ณวันนี้ถามวันนี้ ยังชอบ ADVANC มากที่สุดในกลุ่ม ICT อยู่ไหมครับเนี่ย
ถ้าถามผมตอนต้นปีเนี่ยผมชอบ True มากกว่า ADVANC
ครับ
นะครับเหตุผลก็คือ ผมเชื่อว่าปีนี้เขาจะมีการประกาศ มูลค่าผนึกกำลังหรือ Synergy Value ซึ่งจะตื่นเต้น
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ตื่นเต้นจริงๆนะครับแต่สิ่งที่มันทำให้ ความชอบของเราเนี่ยไม่ออกดอกออกผลเนี่ยก็คือสภาพตลาด ที่มันเปลี่ยนไป
ไม่เอื้อ
ใช่ครับสภาพตลาดโดยภาพรวมเนี่ยมันไม่เอื้อตลาดที่กลัวความเสี่ยงมากๆแล้วก็มีความไม่แน่นอนมีความผันผวนสูงเนี่ยทั้งเรื่องสงครามทั้งเรื่องนโยบายภาครัฐทั้งเรื่องอัตราดอกเบี้ยทั้งเรื่องราคาน้ำมันทั้งเรื่องนักท่องเที่ยวมันดู
ครับ
มองไปข้างหน้ามันไม่ค่อยเห็นเรื่องดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
บนตลาดสภาวะแบบนี้ซึ่งเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันทำให้หุ้นที่ มีความปลอดภัยสูงนะครับมีเงินปันผล นะครับแล้วก็มีความสามารถในการสร้าง ตัวผลกำไรเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบ นะครับมีกำไรที่เห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบหุ้นที่อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวหุ้นที่เป็น
อืม ครับ
high growth นะครับ พวกนี้ก็จะถูก ขายออกมาก็คือเอาง่ายๆนักลงทุนก็จะเปลี่ยนตัวเล่นจากหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงเติบโตสูงไปหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำเติบโตอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่มีเงินปันผลนะครับรองรับผมว่าดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้นอย่าง ADVANC เนี่ยปีนี้ก็เป็นปีที่ดีของเขานะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเขา
ครับ
ราคาหุ้นเพิ่มมาแล้วประมาณสัก 12% นะบนตลาดที่ลงไปประมาณสัก 7% นะครับ บนหุ้น True ที่ลงไปประมาณสัก20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการที่เขาชนะ ทั้งตลาด แล้วก็ โทษทีตลาดลงไป 16% นะหุ้น True ลงไป
ครับ
17% นะครับ ADVANC ขึ้นมา 12% นะครับ
อืม
คิดไปกลับเนี่ยโหก็ได้เกือบ 30% นะครับ
ครับ ครับดังนั้นนะครับ Top Pick กลุ่ม ICT เป็นใครครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ถ้าเป็น top pick อย่างเป็นทางการเนี่ยเรายังชอบ True อยู่ นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกไปเนี่ย
ครับ
ADVANC ช่วงนี้ก็จะเป็นผมใช้คำว่าเป็นที่หลบภัยนะครับที่ดีบนสภาวะตลาดที่ผันผวน
อืม
นะครับแต่ว่า
ครับ
เราไม่ได้คิดว่าตลาดมันจะผันผวนอย่างนี้ตลอดไปนะผมว่าสุดท้ายสงครามก็มีวันคลี่คลายนะครับดอกเบี้ยก็มีวันที่จะหยุดขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ภาครัฐเองก็จะมี ช่วงทำแผนงบประมาณหลังจากแผนงบประมาณเสร็จก็จะมี กำลังมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับได้อย่างเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นผมว่า
ครับ
ผมก็ยังมองโลกในแง่ดีนะว่าถ้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยภาพตลาดกลับมานักลงทุน รับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับการเติบโตของตลาดยังโตต่อเนี่ยผมว่าหุ้นอย่าง True ซึ่งกองอยู่ข้างล่างเนี่ย ดูน่าสนใจในเชิงของความสามารถในการสร้างผลตอบแทนนะครับ
ครับนะตาม paper เนี่ย True เป็น Top Pick แต่ถ้าคุยกันแล้วจะเห็นว่าคุณพิสุทธิ์ ชอบ ADVANC มากขึ้นถ้าเทียบกับที่คุยกันก่อนหน้านี้นะครับ ชอบ ADVANC มากขึ้นแต่
ครับผม
Top Pick ยังเป็น True นะครับนี่คือข้อสรุป
ครับ
แนะนำซื้อ ADVANC เป้าพื้นฐานปลายปีหน้า 240 บาท 57 สตางค์แต่ถ้าดีลควบรวมกับ 3BB สำเร็จเนี่ยมีโอกาสบวกนะครับ ประมาณบวกอีกประมาณ9บาท65 สตางค์นะครับนี่คือ ADVANC ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาต นี่คือหนังสือ2เล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเล่มซ้าย คัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้ง2เล่มเนี่ย มันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับเล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือเคนฟิชเชอร์ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ใน14หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ย ท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษท่านจะได้รับหนังสือทั้ง2เล่มนี้ไปเลยไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชคสมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือ 2 เล่ม พร้อมส่งเลย สนใจสแกน QR Code หน้าจอนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะสนใจก็เชิญได้เลยครับ